สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิก FC นำมาฝากทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกดไลค์กดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะคะ เทวีเฮสเทียหรือเวสตาเทวีเฮสเทียเป็นธิดาองค์โตของเทพโครนัสกับเทวีรีอาจึงเป็นพี่สาวใหญ่ของมหาเทพซีอูสพระนางถูกนับถือว่าเป็นเทวีแห่งไฟโดยเฉพาะอย่างยิ่งไฟในเตาผิงของบ้านเรือนค่ะและก็เป็นหนึ่งในสามเทวีผู้ครองพรหมจารีคือหมายถึงเทวีที่ไม่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับใครนะคะซึ่งประกอบด้วยเทวีเฮสเตียเทวีเอเทนาและเทวีอาร์เตมิสเทวีสององค์หลังนี้ก็เป็นธิดาของมหาเทพซีอุสนะคะตามตำนานของกรีกโรมันค่ะเทวีเฮสเตียองค์นี้ไม่มีเรื่องราวยุ่งยากใดๆเป็นเทวีที่เรียบง่ายง่ายและรักษาพรหมจารีอย่างเข้มแข็งค่ะไม่ตกเป็นทายาของมหาเทพซีอุสผู้เป็นน้องชายเทพโพไซดอนซึ่งเป็นพี่ชายก็พยายามแต่งงานด้วยแต่ก็ไม่สำเร็จ เทพของกรีกเนี่ยเขา เล่นแต่งงานด้วยกันกับพี่กับน้องเนาะหรือแม้แต่อพอลโลค่ะซึ่งเป็นหลานก็อ้อนวอนขอความรักจากพระนางเทวีเฮสเตียก็ไม่ยินดีด้วยชาวกรีกโรมันค่ะยังนับถือเทวีเฮสเตียว่าเป็นเทวีผู้คุ้มครองชีวิตความผาสุกในบ้านด้วยนะคะนอกจากว่าจะเป็นเทพีแห่งเตาผิงแล้วก็ยังเป็นเทพีที่ช่วยคุ้มครองความผาสุกในบ้านด้วยนะคะดังนั้นค่ะเตาผิงจึงถูกถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มากสำหรับครอบครัวเพราะถือว่าไฟที่ลุกอยู่ในเตาเป็นไฟของเทวีเฮสเตียเมื่อมีเด็กเกิดใหม่ในบ้านนะคะพอเด็กมีอายุได้5วันค่ะพ่อก็จะอุ้มเด็กไปเดินเวียนรอบเตาผิงซึ่งในสมัยก่อนโน้นนะคะเตาผิงเนี่ยจะอยู่ตรงกลางบ้านคือเราจะเห็นนะหนังฝรั่งที่เป็นหนังเก่าๆหน่อยเนี่ยนะคะหรือก็จะมีเตาผิงอยู่กลางบ้านนะคะไม่ได้ตั้งชิดกับฝาผนังเหมือนในสมัยนี้นะคะการอุ้มเด็กไปเดินเวียนรอบเตาผิงก็เพื่อให้เทวีเฮสเทียเนี่ยรับเด็กคนนั้นไว้ในความคุ้มครองของพระนางนั่นเองค่ะมาถึงในสมัยโรมันค่ะเทวีเฮสเตียซึ่งชาวโรมันเรียกว่าเทวีเวสตาก็ยิ่งได้รับความเคารพนับถือมากขึ้นค่ะกล่าวกันว่าผู้ที่นำลัทธิเคารพบูชาเทวีเวสตาหรือว่าเฮสเทียเนี่ยมาสู่ชาวโรมันก็คือ วีรบุรุษอีเนียสและกษัตริย์โรมันในสมัยนั้นคือนูมาปอมปิเลียสได้สร้างวิหารอุทิศถวายแด่เทวีเวสตาขึ้นที่ย่านกลางตลาดขายของแห้งของกรุงโรมวิหารของเทวีเวสตานี้ค่ะจะเป็นลักษณะวงกลมคงเพื่อให้คนเนี่ยเวียนรอบได้สะดวกนั่นเองนะคะถ้าเป็นในรูปแบบอื่นมันอาจจะเวียนยากนิดนึงนะคะโดยชาวโรมันเชื่อว่าสวัสดิภาพของกรุงโรมและการแผ่นดินทั้งปวงขึ้นอยู่กับการรักษาเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ในวิหารของเทวีเวสตาให้คงอยู่เป็นสำคัญค่ะดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีผู้ทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะนะคะผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลอารักขาเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ในวิหารของเทวีเวสตาเป็นคณะหญิงพรหมจารีเรียกว่าเวสตันแต่เดิมค่ะคณะเวสตันก็จะมีเพียงแค่4คนเท่านั้นค่ะต่อมาภายหลังเพิ่มขึ้นเป็น6คนซึ่งทั้งหมดนั้นจะอยู่ในความควบคุมของจอมอาจารย์บัญชาศาสนาแห่งโรมอีกทีหนึ่งนะคะการคัดเลือกหญิงพรหมจารีขึ้นมาเป็นคณะเวสตันนี้นะคะก็จะมีขั้นตอนต่างๆดังนี้นะคะเริ่มแรกก็คือจะคัดเลือกจากผู้สมัครเป็นเวสตันสำรองซึ่งก็จะเป็นเด็กหญิงอายุระหว่าง 6-10 ขวบที่มีร่างกายและก็จิตใจสมประกอบและมีชาติกำเนิดเป็นชาวโรมันด้วยวิธีจับฉลากคือพูดง่ายๆก็ต้องเป็นคนไม่พิการนะคะแล้วก็เป็นชาวโรมันแท้ๆด้วยจากนั้นค่ะเวสตันสำรองจะต้องรับการฝึกอบรมเป็นเวลา10 ปีโอ้โหนานมากจึงเลื่อนขั้นเป็นเวสตันอยู่ปฏิบัติหน้าที่ในวิหารศักดิ์สิทธิ์อีก10 ปีพอพ้นจากนี้ค่ะก็ทำหน้าที่สั่งสอนอบรมเวสตันสำรองต่อไปอีก10 ปีรวมเบ็ดเสร็จเป็น 30 ปีพอดีเลยแก่ชราจึงครบเกษียณอายุการเป็นเวสตันปลดออกเมื่ออายุประมาณ40แล้วหญิงพรหมจารีที่ปลดออกแล้วนี้ค่ะจะแต่งงานมีสามีหรือประกอบอาชีพอย่างอื่นก็ได้ตามแต่ประสงค์ไปถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ยมันจะหาสามีได้เหรอถ้าเป็นหญิงคนสมัยก่อนใช่ไหมเขาแต่งงานเร็วๆมันก็หายากแล้วเหรอนั่นนะคะ40แล้วเนี่ยจะไปหาสามีคนไหนนะคะแต่ว่าฝรั่งเขาก็บางทีก็ผู้ชายอายุน้อยกว่าด้วยนะคะแต่งงานกันในหมู่เครือญาติเหมือนกันนะคะสำหรับหน้าที่ของคณะเวสตันที่กำลังปฏิบัติงานนั้นนะคะนอกจากคอยตามไฟศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้ขาดเชื้อแล้วนะคะยังมีหน้าที่ที่จะต้องทำอีก2อย่างนั้นก็คือ1ค่ะต้องไปตักน้ำจากบ่อน้ำพุอิจิเรียที่ชานกรุงโรมทุกวันน้ำพุแห่งนี้ก็มีตำนานเล่าขานอีกนะคะว่าเดิมนางอีจิเรียเป็นนางอัปสรบริวารของเทวีไดอาน่าคือเทวีแห่งดวงจันทร์นางอีจิเรียเนี่ยมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดและก็เป็นที่ปรึกษาของท้าวนูมาปอมปิเลียสท้าวเธอโปรดปรึกษาหารือราชการงานแผ่นดินกับนางเสมอและให้ความสำคัญกับนางมากดังจะเห็นได้จากการบัญญัติกฎหมายก็มักจะประกาศแก่ราษฎรว่ากฎหมายนั้นๆได้รับความเห็นชอบจากนางอีจิเรียแล้วด้วยเสมอ กวีโอวิดก็ได้ระบุว่านางอิจิเรียเป็นชายาของท้าวเธอด้วยแต่กวีอื่นๆว่านางเป็นเพียงที่ปรึกษาเท่านั้นนะคะบางทีเป็นแค่ที่ปรึกษานะคะแต่บางคนอวยยศนะคะให้เป็นชายาเสียงั้นแหละนะคะต่อมาค่ะเมื่อท้าวนูมาปอมปิเลียสที่วงคตนะคะนางอิจิเรียเนี่ยเศร้าเสียใจมากเอาแต่ร้องไห้คร่ำครวญจนกลายร่างเป็นน้ำพุไปด้วยเหตุนี้นะคะชาวโรมันจึงถือว่าน้ำในบ่อน้ำพุอิจิเรียเป็นน้ำบริสุทธิ์ประการที่2คืออารักขาวัตถุลึกลับและก็ศักดิ์สิทธิ์มากชิ้นหนึ่งเรียกว่าพาเลเดียมเชื่อกันว่าพาเลเดียมเป็นวัตถุที่อีเนียสนำไปจากกรุงทรอยหลังจากที่กรุงทรอยถูกฝ่ายกรีกตีแตกแล้วและนอกจากคณะพรหมจารีเวสตันแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าพาเลเดียมคืออะไรกันแน่นะคะบ้างว่าเป็นรูปแกะสลักของเทวีเอธีนาแต่บ้างก็ว่าเป็นโล่อันหนึ่งที่ตกลงมาจากสวรรค์พาเลเดียมนี้เดิมเป็นของกรุงทรอยถือวัตถุสิ่งนี้ว่าเป็นของคู่บ้านคู่เมืองนะคะเชื่อมั่นว่าตราบใดที่พาเลเดียมยังอยู่ในกรุงทรอย ตราบนั้นกรุงทรอยก็จะไม่มีทางแตกเป็นอันขาดต่อมายูลิซิสกับไดโอมิดิสสองทหารเอกของฝ่ายกรีกก็ได้ลักเอาพาเลเดียมไปกรุงทรอยจึงแตกแต่บางตำนานก็กล่าวว่ากรุงทรอยแตกเพราะทหารเสียขวัญและก็เสียรู้กลอุบายของกรีกต่างหากเพราะพาเลเดียมที่ถูกขโมยไปเป็นของปลอมที่ทางกรุงทรอยทำเทียมไว้กันของจริงถูกขโมยดังนั้นพาเลเดียมอันจริงจึงยังอยู่ในกรุงทรอยเมื่อฝ่ายกรีกตีกรุงทรอยแตกและเข้าเมืองได้นะคะอีเนียสจึงได้นำพาเลเดียมอันจริงหนีไปจนถึงกรุงโรมภายหลังพาเลเดียมอันจริงนี้ได้ถูกเก็บรักษาไว้อย่างมิดชิดในวิหารของเทวีเวสตาโดยมีคณะพรหมจารีเวสตันอารักขาอย่างเคร่งครัดนอกจากหน้าที่สำคัญทั้ง3ประการแล้วนะคะคณะพรหมจารีเวสตันก็ได้รับอภิสิทธิ์เหนือสามัญชนหลายประการนะคะอย่างเช่นเมื่อมีงานเฉลิมฉลองสมโภชการเล่นรื่นเริงและการแข่งขันกีฬาสาธารณะอะไรต่างๆนะคะก็จะมีการจัดที่นั่งพิเศษเป็นเกียรติสำหรับคณะพรหมจารีเวสตันโดยเฉพาะเมื่อพรหมจารีเวสตันเดินทางไปต่างแดนค่ะก็จะมีเจ้าพนักงานถือไม้ขวานนำหน้าเป็นเครื่องหมายว่ามีอำนาจเทียบเท่ากับอำนาจตุลาการเมื่อพรหมจารีเวสตันให้การเป็นพยานในศาลสถิตยุติธรรมก็ไม่ต้องสาบานว่าจะพูดความจริงเพียงให้การอย่างธรรมดาธรรมดาศาลก็จะรับฟังและถ้าพรหมจารีเวสตันคนใดค่ะบังเอิญพบนักโทษที่เขากำลังจะพาตัวไปประหารชีวิตหากพึงประสงค์ก็สามารถจะอภัยโทษปล่อยนักโทษผู้นั้นในทันทีโดยพลการได้จะเห็นได้นะคะว่าคณะพรหมจารีเวสตันนั้นมีอภิสิทธิ์มากมายไม่น้อยแต่ทุกสิ่งเมื่อมีจุดสูงสุดก็มีจุดเสื่อมเป็นเรื่องธรรมดาค่ะชาวโรมันเคารพนับถือเทวีเวสตาอย่างมั่นคงมาตลอดจนกระทั่งถึงคริสตศักราช 380 ค่ะ พระเจ้าทีโอโดเชียสได้สั่งให้เลิกการบูชาเทวีเวสตาและขับไล่คณะพรหมจารีเวสตันไปหมด เนื่องเพราะพระราชาโรมันองค์นี้ค่ะต้องการจะประจบเอาใจพวกพระของคริสตศาสนา ความรุ่งเรืองของวิหารแห่งเทวีเวสตาจึงจบลงด้วยประการฉนี้